เอาเอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับเพีย กับอ่า เอาหาไม้เลี้ยวเพีย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาหาจ่าเหมือนเดิมกับช่องจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดนะครับเพื่อนๆยังไงก็รบกวนหน่อยนะ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ล่าสุดนะครับรบกวนกดซับให้หน่อยนะ เพื่อกูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองนะครับเออ วันนี้อยู่เกมแปลกอีกแล้วนะครับ Cowboy Gold นะครับเพื่อนๆ ก็เคยเคาะไว้ในโอ้โหนานแล้วเป็นปีแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยชอบอะไรเล่นแบบงงๆนะครับแต่ว่าวันนี้จะมาเล่นให้รู้จักหน่อยนะครับเออทุน หนึ่งพัน กับเศษหนึ่งบาท นะครับก็เป็นแนวทีมวายวิทโกประมาณนั้นนะครับแต่ว่าไม่มีให้ซื้อนะนะครับไม่มีกดซื้อฟรีสปินเลยน่าจะเป็นแนวปั่นนะลองเล่นแนวปั่นดูบ้างของค่าย Pragmatic นะครับแต่จะเล่นแบบไหนนะจ๊ะวิธีไหนตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับหลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกคนละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี pp แล้วก็โจ๊กเกอร์นะครับเพื่อนๆเออค่ายละสี่เกมนะครับก็แจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไป นะครับเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยถ้าเราไม่มีกลุ่มนะเกมแม่งโคตรเยอะนะครับเพื่อนๆเป็นเยอะอย่างมากเลยนะครับ มีกลุ่มแจ้งลัคกี้มึงได้เปรียบไปกว่าครึ่งแล้วนะครับเพื่อนจะเล่นเล่นเป็นแนวทางที่มันถูกต้องอ่าประมาณนั้นส่วนการแจ้งเกมมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทำความเข้าใจสล็อตด้วยนะครับมันมีได้มีเสียอยู่แล้วนะครับการปรับ bet การเดิน bet ทุนใครทุนมันด้วยนะครับแล้วก็จะมีในกลุ่มนะครับจะมีเพื่อนคอยชี้แนะนะครับเหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาเขาก็จะมาแชร์กันอ่าถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะจ๊ะมานะครับเคยเคาะไว้นานแล้วอุ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวบอกเสียงแป๊บนึงไอสัตว์หูแทบแตก เคยเคาะไว้นานแล้วก็งงๆนะ เออรู้สึกว่า ฟรีแม่งลงยากด้วยเกมนี้อุ้ย มาไหม bet สิบเออเจ็ดเจ็ดบาทห้าสิบตอนนี้อือหือไม่มา ก่อนแนวทีมวายวิทโกนะครับนายอำเภอ ของ pp นั่นเอง นะครับ นิ่งๆไว้ bet เจ็ดบาทห้าสิบ อืมสามสิบเจ็ด ลอง bet เก้าลุ้นแล้ว สองตัวเองว่าโบนัสอืมไม่ลงอย่างนี้สองดอกนะ โอ้โห สี่สิบห้า อยากรู้มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่อืมมีตัวนี้มามือปืนนะครับ จะเป็นคูณให้ด้วย สิบสามบาท อืมวิสกี้ เอ้ย PP นี่กูไม่ชอบเลยนะเกมปั่นนะไม่กูว่ายากยากแสนยากเลยไอสัตว์ เออ แต่ช่วงนี้ก็วนเวียนอยู่ค่าย Pragmatic ก่อนนะครับเพื่อนแตกดีเหลือเกินนะครับตอนเที่ยงก็ เกมฟุตบอลนะครับอุ้ยดอกนี้ห้าสิบแตกมาหมื่นกว่ากับสองหมื่นไอสัตว์แตกแบบงงๆเลย นะครับย้อนดูได้นะจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนเออ ตอนนี้อยู่ในเกมลุ้นรอบที่สามจะลงไหม bet สิบห้าไม่มาวะ หายไปเกือบร้อยนะครับแต่ก็ยังมีลายคำนวณมาให้นี่คูณสาม ยิงใหญ่เลยไอเวนนี้สามสิบ โอ้โห โอ้โห เงียบจัด นี่ฟรีเกมสองตัวแม่งน่าจะลงง่ายนะ <laughs> แม่งยิ่งน้อยยิ่งเข้ายาก ลุ้นรอบที่สี่ ไม่ลง ตอนนี้อยู่ bet ยี่สิบสองแล้วอุ้ยคูณร้อยโอ้ยโอ้โหเฮียอะไรเนี่ย epic โอ้ยคูณร้อยตกว่ะพวกมึงคูณสองพันสาม โอ้โหตอนนี้วิ่งมาสามพันยี่สิบสามกำไรสองพันแล้ว เออความลับ รอบนอกโอเคพอเข้าใจแต่ในเกมนี่มันจะลงมันจะจ่ายยังไงนะครับโอ้โหคูณร้อยตกสะใดมาก โอ้จะเลือกกันเลยเลือกได้เลยเนี่ยเดี๋ยวขอเคาะต่อลงไหมฟรีไม่มาสักทีห้ารอบแล้ว อู้รอบนอกมาสวยเลย อยู่ที่ bet ยี่สิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆจะลงไหม ไม่มาอีกแล้ว เจ สิบบาท คิดผิดคิดถูกวะเนี่ยกูกำไรสองพันหนอๆแล้ว โอ้โหเหลือสองพันเจ็ดอีกแล้วโอ้โหวายสองไม่จ่าย แสดงว่าไอตัวคูณนี้มันต้องให้มีคาวบอยตัวที่ยิงปืนเอาตกนะครับเพื่อนๆเออเนี่ยเห็นไหม ถ้าไม่ตกก็ไม่ได้เลย เออก็แปลกดีไม่แหวกแนวไม่เหมือนใครนะครับเพื่อนๆ ฮึบ โอ้โหกดรัวๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆไอสัตว์เริ่มวิบแล้ว ปั่นในคอมมัน spacebar แช่ได้ไงเออ โอ้โหเหลือ หายไปพันหนึ่งโอ้โหไม่มาเลย มาขึ้นมายี่ห้า โอ้โหดูดิ โอ้โหแม่งงามไส้เอ้ย เอ้ย โอ้โหไม่จ่ายเลยร้อยสามห้า โอ้โหลายเหี้ยมากตอนนี้ เอ้ยมาไหม เหลือพันเจ็ด โอ้โหไม่ลงหกรอบแล้ว รอบที่เจ็ด เอ้า โอ้เป็นทั้งคู่ตัวนี้เหรอโบนัส โอ้กูนึกว่าโบนัสสองตัวมันทั้งคู่มือปืนด้วยสิบหมุน มา เพื่อนๆอยากรู้จะโหดไหม ออกมาแบบไหน อือว่าวหนึ่ง นี่คอเลตมือปืนโอ้ต้องไอตัวนี้คือตัวสำคัญเลยนะครับไอมือปืนส้นตีนเนี่ย เห็นไหมไม่ออกก็ไม่ได้ วายสองโบนัสลุ้นอีก โอ้ไม่ลงเว้ยตอนนี้เบาจัดสองร้อยกว่า อือหือวาย มือปืนล่ะโอ้มือปืนไม่ออกเลยเหลือสามหมุนวายโอ้โหวายเพียบเลย โอ้น่าจะแตกหนักนะ ยังไง อีห้ามาแล้วยังไงต่อน่าจะในฟรีนะ เออในฟรีด้วยเพิ่มอีกห้าใช่ไหม เออห้าหมุนโอ้บวกดาวทองด้วยนะครับ มันจะยิ่งได้คูณเพิ่มอ๋ออืม เข้าใจเข้าใจแล้วมาแล้วมือปืน ตอนนี้ยัง ไม่ได้หาได้เบ็ดยี่สิบเจ็ดตอนนี้หกร้อยคือเน่ามากไอ้สัส อืมอืมอืมต้องแบบนี้ดิคูณสอง ถึงพันยังเออถึงพันแล้ว มือปืนนะ มือปืนมาอีก พันสอง พูดถึงแม่งก็เบามือท้าย อ้าว อ้าวฮีห้ามาอีกแล้วอ้าวได้อีกได้อีกไหม โอ้โหหมุนสุดท้ายพันสี่ได้อีกห้าหมุนนะดิ เออ โอ้ยรอบที่สามนะครับเพื่อนๆรอบนี้คูณสามขยับเข้ามา รอบสุดท้ายคูณเท่าไหร่วะ โอ้อยากรู้เหลือเกินนะ สะสมคล้ายๆพวกอันนั้นอ่ะอุ้ยลายนี้ คูณหนึ่งคูณแปด คูณสามโอ้โหกว่าได้ยินเสียงนี้ nice แปดร้อยสิบตอนนี้สองพันสองนะครับ เหมือนไอ้ Big Bass Bonanza เกมตกปลาอุ้ยลายยังไงล่ะเพื่อนลายนี้คูณสามด้วย โอ้โหคิวมา เมกา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้าเมกาอยากได้ยินเสียงเซนเตเลชันน่ะ หมุนสุดท้ายขอสักดอกอยากรู้คูณเท่าไหร่โอ้โหไม่ให้แล้ว โอ้โหกว่าจะเข้าไอสัตว์จบไปที่ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า นะครับยี่สิบหมุนกับเบ็ดยี่สิบเจ็ด โอ้โหถือว่าใช้ได้เลยแต่ว่าโอ้โห pragmatic อะนะ free game แม่งลงยากอยู่แล้วเนี่ยโดยเฉพาะเกมพวกเกมปั่นนะครับเพื่อนๆ โอ้ตอนนี้ที่ชื่นชอบเลยคือคูณร้อยตกไอสัตว์รอบนอก ได้มา สองพัน กว่านะครับหลังจากนั้นโอ้โหทำท่าจะแย่เหมือนกันนะเคาะรัวๆเลยกูกดค้างเร็วนี่ spacebar อ่าเอ้ยกว่าฟรีเกมยังกว่าจะลงนะครับเจ็ดรอบ ตอนแรกนึกว่าโบนัสสองนะครับ ที่ไหนได้มันจับคู่กับไอตัวยิงปืนนะครับ ไอตัวนั้นคือตัวสำคัญเลยนะครับ ทั้งรอบนอกและในเกมนะครับ ถ้าได้อีกก็ สะสมหมุนนะครับ บวกอีกห้าแล้วก็บวกกับคูณอ่าก็ ครั้งนี้เล่นครั้งแรกนะครับ แต่เคยเคาะเล่นๆแล้วโอ้นานแล้วเป็นปีไงใครๆก็ลืมนะครับเพื่อนๆสามวันแม่งยังลืมเลยเออนะครับ ก็ มาเล่นให้ดูนะครับ ส่วนใหญ่ช่วงนี้วนว่ายกับ Pragmatic นะครับเพื่อนๆเออมีเสน่ห์นะครับเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับที่ไม่เหมือน พี จี อ่าโอเคเพื่อนกำไร ห้าพันสี่ร้อย ไม่ใช่ดิกำไร สี่พันสี่ร้อย ไอสัตว์ทุนพันหนึ่งนะครับถือว่าได้แล้วสี่เท่านะครับเพื่อนๆเออเล่นเกมอะไรค่อยว่ากันนะครับฝากติดตามด้วยอ่าก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนก็ฝากเพื่อนกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ